สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ Q and A ต่างๆ ในห้องกันนะครับ เริ่มจากคำถามแรกคือ
ภูเขาที่สูงที่สุดในจักรวาลคืออะไรเหรอคะ
ภูเขาโอลิมปัส
ถูกต้องค่ะ
คำถามที่สอง
คำถามที่สองคือมดที่กัดเจ็บที่สุดในโลกคืออะไรคะ
มดกระสุน
ถูกต้องค่ะ
ยังยิงความรู้เยอะ
อ่ะคำถามที่สามครับคำถามที่สามเร็ว
คือ
คุณคุณมีเพื่อนสนิทชื่อว่าอะไร
เราเป็น Amazing
คำถามที่สองของคุณชอบประเทศอะไรมากที่สุดให้ยกตัวอย่างมาสามประเทศ
ญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่งเศส
ชักกันโมคามูวี่เป็นยังไงอ่ะ
อะไรคือชักแกงบุคาบูบี้
มาไม่ใช่มันครับแบบมันครับมูวี่ดีไหมอ่ะ
หึ
มันครับมูวี่อ่ะ
ดี
อ่ะคำถามต่อไป
ที่โปรดเธอคืออะไรอ่ะอยู่ในมันครับมูวี่อ่ะ
แหละ วีแกนจ็อกกี้
ใช่
ถ้าคนดูน่าจะรู้นะ
อ่ะคำถามต่อไปครับ
แปซิฟิก
ไม่ใช่สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าเหรอ
ก็มีเพียงเลย
ก็ไม่เคยมีใครไปถึงไอเชื่อไม่รู้
ก็ใช่ไง
ไม่มีใครไปแล้วกลับมาได้
เครื่องบินตกตลอด
ไอวิตามิน จะมั้ง
เอาคำถามต่อไป
เออชอบจังหวัดอะไรนะ
แต่เรือไททานิกก็ล่มที่แพ้ติ
เชียงราย เมืองท่องเที่ยว
คำถามที่สาม คนต่อไป
มันอาจจะมีจังหวัดเลยอาจจะหนาวกว่าในบางเวลา
ไม่ฟัง
เอาคำถามต่อไปครับคำถามต่อไป
คือ
ชอบจังหวัดอะไรในญี่ปุ่นมากที่สุด
ไซตามะ อังกฤษ
คนต่อไป
คนต่อไปครับน้องพอสน้องพอสมีคำถามว่าอะไร
สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหน
นะ อะไรนะ สงกรานต์นี้ไปเที่ยวไหน
สงกรานต์นี้ไปเที่ยวที่ไหนมา
ภาคเหนือ
อ่ะอีกหนึ่งคำถามให้อีกหนึ่งคำถามเร็วพอส
Was ถ้าไม่ได้ก็คนต่อ
อ่าไม่ได้คนต่อไป
คนต่อไปเสี่ยง
เซียน คำถามมีอยู่ว่า
อะไรอยู่ใต้น้ำแต่ไม่ขยับ
หิน
ถูกต้อง
แต่เพียงเท่านี้ สวัสดี